สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องมือไม้ไก่ชนนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูครับลูกไก่ครับ6 เดือนนะครับ เริ่มจะที่จะเป็นหนุ่มแล้วครับ ก็เริ่มสวยๆนะครับ สองตัวนี้ก็คอกเดียวกันนะครับ แต่มันคนละแม่มันมีสองแม่นะครับสองตัวนี้นะครับ ดูลักษณะนะครับสีใกล้เคียงกันแต่หน้าตามันไม่เหมือนกันนะครับ มันสองแม่รวมกันนะครับพอดีอีกแม่หนึ่งเพราะว่ามันลาเกิดแล้วมันชอบจิกปีกลูกไก่นะครับ ผมก็เลย เอา ลูกไก่นะครับเอาไปให้อีกแม่เลี้ยงนะครับ ซึ่งมันก็เลี้ยงดีนะครับเลี้ยงมาทั้งหมดมันทั้งหมด10 กว่าตัวนะครับ แล้วตอนนี้ก็เหลือทั้งหมดที่แรกมันรวมๆแล้วประมาณสัก14-15 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็กว่าจะโตกว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันนะครับก็เหลือแค่ประมาณ11 ตัวนะครับ ตายไม่สบายตายมั่งแล้วก็หมากัดไปมั่งนะครับ ตอนนี้ตัวรุ่นหนุ่มก็จะมีอยู่ประมาณสัก 5-6 ตัวนะครับ ตัวหนุ่มๆจะมีอยู่ 5-6 ตัวส่วนตัวเมียก็ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ ประมาณ5 ตัวครับตัวเมีย อันนี้พ่อเดียวกันนะครับตัวสองตัวนี้พ่อเดียวกันแต่คนละแม่นะครับ ดูลักษณะหน้าตานะครับตัวนี้จะตาดำหน่อยนะครับ ตาลึกๆนะครับ แต่ว่าตอนที่มันลงมาก็ เกิดพร้อมกันนะครับลงมาพร้อมกันเลยครับ อายุก็ห่างกันก็ไม่ถึง 2-3 วันนะครับ แต่ว่าตอนที่ว่ามาเอาผมจับลงรังนี่ก็ผมก็ ใกล้เคียงกันครับ ห่างกันแค่วันหนึ่งนะครับผ่านวันหรือ2 วันนี้นะครับ จากนั้นผมก็ให้แม่มันเลี้ยงมาแล้วทีนี้แม่อีกตัวหนึ่งมันชอบจิกปีกลูกนะครับ สุดท้ายแล้วก็ อีกแม่หนึ่งก็เลี้ยง10 กว่าตัวนะครับ ก็จนถึงวันนี้ครับเหลือตัวผู้ประมาณ6 ตัวครับ ตัวเมีย5 ตัว6 7 ตัวเนี่ย ตัวนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วตัวสาวๆบางตัวก็เริ่มไข่แล้วนะครับ เริ่มไข่คอกแรกนะครับตัวเมียนู่นก็ไปแอบไข่ที่ไหนมาไม่รู้นะครับ เริ่มไข่กันแล้วครับ นี่ก็เป็น2ตัวผู้2 ตัวนะครับ แต่ตัวนี้จะ ยืนนิ่งๆให้ผมถ่ายใกล้ๆ รูปร่างมันก็ยังไม่เต็มวัยนะครับดูหางครับ ให้ดูแข้งขานะครับดูปีก ตัวนี้กำลังสวยครับ ยืนนิ่งนะ คุ้นนะครับ คุ้นตรงนี้คุ้น เนี่ยทำเป็นนุ่มนะครับเย็นๆครับไล่ปี้ตัวเมียครับโอ้โห เสียงดัง กว่าจะได้ขึ้นนอนกันนะครับ ตัวก็พอดีไม่เล็กเกินนะครับไม่เล็กเกิน ถ้ากะน้ำหนักก็สัก2 โล 2 โล 5ได้ไหมครับ แต่ว่าผมว่ากว่าจะโตอีกหน่อยครับได้ครับสัก2 โล 6 2 โล 7ดูหางครับหางก็เพิ่งจะออกเองนะครับ ได้หน่อยหนึ่งครับ ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเหลืออีกนิดเดียวครับจะถึง1,000 sub แล้วครับ เราวันนี้สวัสดีครับ